แท้ว่ามัน แท้ปะ
แท้พี่แท้
แต่นั้นเนี่ยวัดเอี่ยมเนี่ย
อืมใช่พี่
แต่เนี้ยเก๊คู่เลย เก๊คู่เลยแต่เนี้ย เดี๋ยวจะลองของไอ้ปาล์มหน่อย มึงว่ามันจะโดนนะวะ
พี่เคยสอนไปแล้วอะต้องลองดูมันจำได้ไหม
แต่ถ้าเกิดมันโดนอ่ะ ไม่พัฒนา งั้นเดี๋ยวรอมาเดี๋ยว
รอดมา
ลองของหน่อย
3 hours later.
พี่กาวนะพี่ไก่ไปเลยครับ
ว่าไงมาเด
มี
ว่าไง
อะไรผมไหมครับพี่
มีอะไรแบ่งผมไหมครับเป็นสรรพนามที่ใช้กันในทุกๆวัน คำหมากคำข้าวไปเดี๋ยวนี้ไงทางตรงสายตรงเลย เด็กอุทัยมันต้องเล่นแบบนี้
แต่พี่ไก่ขอยืมกล้องหน่อยได้ไหมครับพี่
เอาดิเดี๋ยวเอาไปเด็กกล้องจะเอากี่ตัว
ไม่พกด้วย
จะเอากล้องวงจรปิดไหม หรืออย่างไร ซื้ออะไรคู่เนี้ย ซื้ออะไร เอา
พี่ไก่ครับ
ทำไม
คู่นี้ผมดูไม่ชอบอ่ะพี่ ดูไม่ชอบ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 อ่ะพี่
อะไรวะดูดีๆดูดีๆก่อน ดูดีๆก่อน อะไรวะสายตรง ดูดีๆดูดีๆ เอา
จริงพี่ผมดูไม่ค่อยชอบอ่ะพี่คู่เนี้ยครับ
หนูไม่ชอบเก๊เหรอ
ใช่ครับ
เก๊เปล่า เก๊ก็เก๊เก๊ก็เก๊ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันเก่งแล้วเว้ย
เก๊ก็เก๊เก๊แล้วไง
มันเก่งแล้ว
ว่าแต่พี่ไก่มีพระของผมไหมครับพี่
<laughs> ไม่ดีเหรอไม่แท้เหรอ
ใช่ครับดูไม่ชอบพี่
ไม่แท้ก็ไม่แท้ไม่แท้ก็ไม่เป็นไรไม่แท้ก็ไม่เป็นไร
อันนี้เท่าไหร่อะพี่ไก่
นะยืมกล้องก่อน
โอเคครับ
พอเสม
เท่าไหร่ครับพี่
เอาคู่นี้1,000ดีกว่าเอาแบบสมน้ำสมเนื้อพอได้เสียกันหน่อย
700ได้ไหมอะพี่
เฮ้ยมึงต่อซื้อหรือต่อทิ้งต่อขว้างเนี่ย
ต่อซื้อครับพี่700ครับ
ต่อซื้อก็เอาตังค์มา
ขอบคุณครับ
ต่อซื้อก็ตังค์มาแค่นั้นแหละ นะ
นี่ครับ
ไปหาถุงใส่เอาเองไป
ขอบคุณครับพี่
<laughs> เก่งแล้วเดี๋ยวนี้
เก่งแล้ว
เก่งแล้ว ฝากด้วยนะครับร้านไก่ เอสซี อยู่ตึก เอสซี พลาซ่าขนส่งสายใต้ใหม่ชั้น 2 เปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของทุกวันซื้อทุกระบบจบที่ผมได้เลยครับเอาเป็นว่าซื้อจนคุณพอใจถ้าไม่พอใจเดี๋ยวเอาไปซื้อกันวันหลังได้ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ